ธรรมชาติล้วนแล้วแต่อยู่รอบตัวของเรา แม้กระทั่งในที่ที่มีความเจริญก้าวหน้า ที่ที่มีแต่สิ่งปลูกสร้างมากมายก็ตาม นั่นก็เพราะเดิมทีตามพื้นที่ต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นป่าไม้ หุบเขา แม่น้ำ ทะเลทราย ซึ่งแต่ละที่ที่กล่าวมานั้นก็ได้ถูกมนุษย์แบ่งปันพื้นที่ใช้สอยเป็นวงกว้าง หรือบางแห่งก็ทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติไปเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานที่หรือสิ่งก่อสร้างเหล่านั้นได้ถูกทิ้งร้าง ธรรมชาติก็พร้อมที่จะทวงคืนได้ทุกเมื่อ อย่างสถานที่ที่อับดุลจะนำมาให้ได้รับชมกันในวันนี้ กับ แปด สิ่งก่อสร้างที่ถูกเรียกคืนโดยธรรมชาติ หนึ่ง เกาะ Gouqi เกาะ Gouqi ทางตะวันออกของมณฑลเจ้อเจียง ถือเป็นหนึ่งใน สี่ร้อย เกาะที่อยู่ภายใต้หมู่เกาะชองซี ซึ่งอยู่ห่างไปไม่กี่ชั่วโมงจากอ่าวหังโจวของประเทศจีน เดิมทีในอดีต ประชาชนบนเกาะนี้ยังชีพด้วยการหาปลา แต่ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้ตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในเขตตัวเมืองใหญ่เพื่อยังชีพ ปล่อยให้หมู่บ้านประมงแห่งนี้ถูกทิ้งร้างจนถูกธรรมชาติกลืนกินบ้านหลายหลังถูกปกคลุมไปด้วยเถาไม้เลื้อยสีเขียวครึ้ม ตั้งแต่ประตูทางเข้าไปจนถึงหน้าต่างจรดหลังคา นั่นจึงทำให้ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นเสมือนป่าแอมะซอนขนาดย่อมกลางทะเลจีนตะวันออกนั่นเอง สอง โรงแรม Hotel del Salto โรงแรม Hotel del Salto ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ในเมืองโบโกตาของโคลอมเบียสถาปัตยกรรมที่สวยงามนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ในยุครุ่งเรืองของโคลอมเบีย พื้นที่ที่มีแต่เศรษฐีผู้มีอันจะกิน ในอดีตสถานที่นี้เคยเป็นแหล่งใช้จัดงานสังสรรค์ให้กับเหล่าเศรษฐี และบรรดาบุคคลในสังคมชั้นสูง มายาวนานเกือบ สามสิบ ปีด้วยกัน และไม่ใช่เพียงตัวสถาปัตยกรรมเท่านั้นที่งดงาม Hotel del Salto ยังอยู่ชิดริมผาน้ำตกเตเกนดามา ซึ่งสามารถมองเห็นวิวน้ำตกได้จากหน้าต่างโรงแรมแทบทุกบานในเวลาต่อมาที่นี่ได้ถูกปรับปรุงให้กลายเป็นโรงแรมที่หรูหราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่แล้วสถานที่ที่เคยคลึกครื้นก็ค่อยๆเงียบเหงาลงและถูกทิ้งร้างไปในที่สุด ปล่อยให้ธรรมชาติกลับมายึดคืนได้อย่างที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบัน Hotel del Salto ก็ได้ถูกยกให้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรมแห่งน้ำตกเตเกนดามาและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้มาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว สอง Kolmanskop Kolmanskop ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนามิเบีย ห่างจากเมืองลูเดริตประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่นี่ถูกก่อตั้งโดยชาวเยอรมันที่มาทำธุรกิจอัญมณีในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งภายในเมืองนี้เคยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล โรงหนัง โรงไฟฟ้า หรือแม้แต่คาสิโน มีประชากรอยู่กว่า เจ็ดร้อย ครอบครัว แต่ความเจริญของเมืองนั้นไม่ยั่งยืน นั่นก็เพราะในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ การทำเหมืองที่มากเกินไป ส่งผลให้เมืองนี้ไม่มีแร่เพชรเหลือเลย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ชะตากรรมของเมืองก็ถูกปิดตาย เมื่อมีการค้นพบแหล่งแร่เพชรที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในบริเวณชายหาดทางตอนใต้ บรรดาชาวเมืองจึงได้พากันย้ายออกไป โดยละทิ้งบ้านเรือนและทรัพย์สินเอาไว้ นั่นจึงทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก Kolmanskop ก็ถูกทิ้งร้างโดยสมบูรณ์ กลายเป็นเมืองที่ถูกปกคลุมไปด้วยเนินทรายเป็นเวลานานหลายสิบปี จนกระทั่งในปี สองพันสอง บริษัทท่องเที่ยวท้องถิ่นที่ชื่อว่า Ghost Town Tour ได้รับสัมปทานในการทำให้เมือง Kolmanskop ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นั่นจึงทำให้บรรดานักท่องเที่ยวได้พากันมาเยี่ยมชมเขตต้องห้ามแห่งนี้ เพื่อสำรวจและถ่ายภาพซากเมืองที่ปกคลุมไปด้วยกองทรายที่สวยงามและแปลกตา สี่ เกาะฮอลแลนด์ เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เชสปีกเบย์ รัฐแมริแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ที่นี่นั้นเคยเป็นชุมชนของชาวประมงและเกษตรกรกว่า สามร้อยหกสิบ คน มีบ้านเรือนตั้งอยู่กว่า เจ็ดสิบ ครัวเรือน อีกทั้งยังมีร้านค้าที่ทำการไปรษณีย์ โรงเรียน และโบสถ์ตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้ด้วย จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง พื้นที่ของเกาะได้ถูกน้ำทะเลกัดเซาะ และเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรง จึงทำให้ชาวเกาะทั้งหมดต้องอพยพออกไปอยู่ที่อื่น ตั้งแต่นั้นมาเกาะแห่งนี้ก็ค่อยๆจมลงสู่ใต้น้ำอย่างช้าๆ จนในปี สองพันสิบ ทั้งเกาะก็เหลือบ้านเพียงหลังเดียว และในปัจจุบันบ้านหลังนั้นก็เกิดการทรุดตัวตามกาลเวลา ทำให้มันนั้นจมลงสู่ทะเลเหมือนพื้นที่อื่นๆในเกาะ เหลือเพียงแค่ภาพถ่าย เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์การทวงคืนพื้นที่ของธรรมชาตินั่นเอง ห้า Quinta da Regaleira บ้านเศรษฐี Quinta da Regaleira หลังนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ โดยตระกูลลิกาเลล่า พ่อค้าเศรษฐีจากเมืองปอร์โต ภายหลังก็ได้ขายบ้านนี้ต่อให้กับคาวาลูมองเตโร เศรษฐีชาวบราซิล ผู้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้บ้านหลังนี้ไม่เหมือนใครในโลก เพราะมองเตโรวางแผนสร้างที่นี่ใหม่ ให้ตอบสนองความต้องการ ความเชื่อ และจินตนาการอันล้ำลึก โดยมีสถาปนิกชาวอิตาลีมาช่วยสร้างจินตนาการนั้นให้เป็นจริง เขาผสมผสานการตกแต่งสไตล์ต่างๆเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว และเป็นเอกลักษณ์จากพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ไร่ แต่แล้วในเวลาต่อมาที่ดินแห่งนี้กลับถูกทิ้งร้างไว้เป็นเวลานานหลายปี จนกระทั่งถูกพืชพันธุ์ต่างๆปกคลุมกลืนกิน กลายเป็นสภาพอย่างที่เราเห็นอยู่นี้เอง ซึ่งในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้รับการจัดให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ภายใต้ชื่อที่เรียกว่าภูมิทัศน์วัฒนธรรมแห่งซินตรา หก Valley of the Mill Deep Valley of the Mill คือพรมแดนธรรมชาติของศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์แห่งเมืองซอเรนโต ประเทศอิตาลี ช่องเขาแห่งนี้มีลำธารเล็กๆสองสายตัดผ่าน ซึ่งถ้าหากเรามองไปยังลำธารเบื้องล่าง เราจะเห็นโรงโม่แป้งอันเก่าแก่อันเป็นที่มาของชื่อหุบเขาแห่งนี้ โดยโรงโม่แป้งดังกล่าวถูกสร้างขึ้นด้วยหิน ตั้งแต่ราวศตวรรษที่ สิบสาม และทำหน้าที่เป็นโรงโม่แป้งสาลีมานับพันๆปี ก่อนจะถูกทิ้งร้างในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เพราะความชื้นในหุบเขาเพิ่มสูงขึ้น จนกลายเป็นปัญหาแก่โรงโม่ แต่สำหรับพวกเฟิร์นแล้ว อากาศชื้นๆที่เต็มไปด้วยหมอกแบบนี้ เปรียบเสมือนบ้านชั้นดีของพวกมัน ปัจจุบันหลังคาโรงโม่ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และกิ่งไม้พันเกี่ยวไปทั่วทั้งหลัง ให้ความรู้สึกดูราวกับว่าธรรมชาติกำลังกลืนกินอาคารหินหลังนี้ลงไปสู่ใต้พื้นดิน เจ็ด เอส เอส Everfield The เอส เอส Everfield เป็นเรือที่สร้างขึ้นในประเทศอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด และถูกใช้งานขนเสบียงให้ทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากนั้นมันได้ถูกขายต่อเพื่อใช้ในการขนส่งถ่านหินระหว่างเมืองนิวคาสเซิลและเมืองซิดนีย์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และถูกทิ้งร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยเรือถูกส่งเข้ามาจอดไว้ในอู่เรือเพื่อเตรียมแยกชิ้นส่วนแต่อู่เรือดังกล่าวก็ได้ปิดกิจการไปก่อนที่เรือลำนี้จะถูกแยกชิ้น นั่นจึงทำให้ปัจจุบันเรือลำนี้ได้กลายเป็นซากที่ถูกทิ้งร้างไว้อยู่ในอ่าวโฮมบุชเบย์ทางตะวันตกของซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย กลายเป็นที่อยู่ของต้นไม้อย่างหนาแน่น ดูคล้ายจะเป็นป่าลอยน้ำ ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่าทึ่งของธรรมชาติ และความงดงามที่เกิดจากการผสมผสานของธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นไว้ได้อย่างลงตัว แปด ปราสาทตาพรหม วัดตาพรหมหรือปราสาทตาพรหมเป็นอีกหนึ่งปราสาทของนครธมประเทศกัมพูชา ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เพื่ออุทิศให้แก่พระราชมารดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เดิมทีก่อนที่จะสร้างปราสาทนั้น สภาพบริเวณนี้เป็นป่ามาก่อน แต่ได้มีการตัดต้นไม้ออกไปเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะใช้พื้นที่นี้ในการสร้างปราสาทขึ้นมา แต่แล้วในที่สุดเมื่อกาลเวลาผ่านไปธรรมชาติก็สามารถที่จะทวงคืนพื้นที่จากมนุษย์ได้ นั่นก็เพราะว่าหลังจากการล่มสลายของอาณาจักรขอม ทำให้ปราสาทแห่งนี้กลายเป็นปราสาทร้างที่ถูกปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติมาเป็นเวลาเนิ่นนาน จนต้นไม้ในบริเวณได้เติบโตและชอนชัยไปยังส่วนต่างๆของปราสาท ทำให้บรรยากาศของปราสาทตาพรหมดูลึกลับ สวยงามและแปลกตาเป็นอย่างมาก